อายใจในบาป นั่นแหละ ผู้ใดซีกล้าเฮ็ดบาปคุณโยมในเมื่อเขานั้นให้ความเคารพของเราขนาดนี้ถ้าเกิดว่าคนไม่มี อะไรเขาเรียกว่า ไม่มีสติสัมปชัญญะแค่นั้นเอง นะถึงจะเกิดอย่างนั้นได้ อย่างตอนนี้เรื่องราว ต่างๆ แพร่ขยายออกมาส่วนวัดเราเนี่ย ลำพังค่าไฟนี่ก็แทบจะไม่พอแล้วแหละ พ่อญาติโยม เราถึงบอกว่าถ้างั้นเราไม่ทำช่องมาหรอก ไม่มีรายได้อะไรหรอกคุณโยม นี่แหละขนาดค่าเน็ตเนี่ยยังไม่พอเลย YouTube ออก3 เดือน4 เดือนออกที ถ้าคุณโยมจะสนับสนุนก็คือนั่นแหละอย่างที่เราบอก นะ5คนละไอสาระดีๆคนละ5 วินาทีก็ พอหรือจะดูจบก็ได้หรือจะเข้าไปดูที่คำอธิบายของบ้านรองเราก็ได้ก็มี ให้กำลังใจคำอธิบายบ้านรองเรานั้นเราลองทดลองดู ว่าจะมีพ่อญาติโยมสนับสนุนช่องเราไหมแค่นั้นเอง นะ แต่บ้านหลักเรายังไม่ได้ใส่ เราทดลองเราอยู่ในขั้นทดลอง นะเราไม่เชื่อว่า คนอื่นบอกว่าไม่ผิดกฎแต่การที่นำ ในเรื่องของ เขาเรียกว่า ในเรื่องของเนี่ยในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้อง มันจะต้องมีกระบวนการ ที่ถูกต้อง นะคุณโยมเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่เชื่อเราก็เลยปล่อยลงที่บ้านรองก่อน เราจะดูว่าลักษณะนี้จะมีการแจ้งเตือนทางเมลไหม แต่ณตอนนี้4 วัน 5 วันเข้าไปแล้วยังไม่มีการแจ้งเตือนที่เมลมีเพียงแค่ว่า บ้านเราที่มีเป็นร้อยเนี่ยตอนนี้ เมื่อครบ2 ปีแล้ว อันนี้คือความรู้ในเรื่อง YouTube นะคุณโยม เขาจะ ลบเมลเราทิ้งคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปดูหรือเราไม่ได้ไปทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีความเคลื่อนไหว นะ หรือเราสามารถกู้คืนได้เราส่งอุทธรณ์ไปกู้คืน ไว้สำหรับอะไรดู YouTube เนี่ยนั่นแหละเขาก็ส่งอุทธรณ์มาให้เราไปกู้คืนสรุปแล้วเราก็ไม่กู้คืนหรอกเราก็ปล่อยทิ้งปล่อยผ่านไปเลย มันเยอะอยู่แล้ว นะ มันเบิ่งบ่หวาดบ่ไหว บ้าน10 หลังนะ บ้าน100 หลังนะ <laughs> แค่10 หลังเนี่ยวนไปวกไปวนมาเนี่ยก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมคุณดู ที่เราจะต้องไปดูให้พ่อญาติไปทำสลับร่างไป แต่บางทีคุณโยมอาจจะไม่รู้ว่าสลับร่างมันคืออะไรบางท่านอาจจะรู้แล้ว นะมันเป็นลักษณะนี้ นี่แหละคุณโยม นะ นั่นแหละส่วนใหญ่สินค้าที่คุณโยมเห็นนั่นแหละ เขาเรียกเป็นกระเป๋านะ ก็สนับสนุนช่องได้ นะมันเป็นช่องทางเขาเรียกว่าช่องทางที่ทำให้ ช่องของเราอยู่ได้ อยู่ได้เพราะอะไรหนึ่งรายจ่ายมีจากไหนหนึ่งค่าเน็ต ค่าเน็ตอย่างน้อยๆของเราเนี่ย500นะต่อเดือน ถามว่าเอาเงินมาจากไหน ก็มาจากการที่มีรายได้จาก YouTube ในแต่ละเดือนแล้วก็มีกิจนิมนต์บ้างค้างเข้าบางค้างคา บางค้างคา ส่วนเยอะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่มีงานกิจนิมนต์อะไรหรอกคุณโยม มีแต่เขามาในวันพระ ได้ ค่าคายพระหุงได้วันละ120 150 บาท คายพระหุงก็คือเขาเรียกว่าเป็นคายเทศ เขาเรียกว่าทักษิณาที่มอบให้แด่พระภิกษุ มันเป็นลักษณะของประเพณีวัฒนธรรมของอีสาน ที่เขาถวายกัณฑ์เทศมา อันนี้เรื่องจริงนะคุณโยม เขาถวายกัณฑ์เทศมาในสมัยโบราณกาลก็มีแล้วอย่างที่คุณโยมที่เข้าใจ ในโบราณกาลเนี่ยอย่างที่คุณโยมเข้าใจก็คงน่าจะรู้นะว่า อะไรอ่ะ ก็อย่างเรื่ององคุลิมาลเนี่ยที่เราพูดถึง ที่ทำตาม คำสั่งของอาจารย์ให้ไปหา ของมนุษย์ให้ครบ 1,000 มาเป็น ทักษิณา ให้กับอาจารย์ ด้วยความที่เข้าใจผิดคุณโยม แต่อย่างที่เราไม่รู้ว่าจะเป็นนิ้วมือหรือจะเป็นมืออยู่ ครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกอย่างนี้ครูบาอาจารย์บางท่านก็บอก เราไม่รู้เลยไม่สามารถที่อธิบายได้ถ้าใครรู้ก็บอกช่วยบอกอย่างนี้ นะนั่นแหละ ในส่วนนี้เราจะไปเชื่อในตำรา โดยที่ตำรานั้นเนี่ย มันมาจากไหนก็มาจากคนเราที่ได้ ในการ ทำการสังคายนาเกิดนะคุณโยม มันก็เลยแบบว่า ถกเถียงกันไม่หยุดนะแต่ที่ถ้าทำอะไรดีแล้วไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมาย นะก็ทำไปเถอะมันถูก